สวัสดีครับ ผมเบียร์นายเบียร์ฟาร์มนะครับ เมื่อวานนี้ วันที่หนึ่งนะครับ ที่บอกจะจับฉลากนะครับ ผมยังไม่ได้ทำนะครับ ผมไปตีไก่ทั้งวันนะครับ เอาเป็นว่าผมขอเลื่อนนะครับ เลื่อน เลื่อนเป็นสักวันที่ วันที่ห้านะครับ จะได้รวบรวมคนนะครับ รวบรวมคนที่ว่ามีโอกาสที่จะได้มาจับรางวัลนะครับ สำหรับใครที่มาชมใน YouTube นะครับ กดคอมเมนต์มานะครับ กดคอมเมนต์มา แล้วก็พิมพ์ชื่อพร้อมเบอร์โทรนะครับ ผมจะนำชื่อของท่านเข้ามาจับฉลากนะครับ แจกลูกไก่ สองคู่นะครับ สองคู่อายุสามเดือน ไก่พร้อมเมื่อไหร่นะครับ ผมจะส่งให้นะครับ เอ่อ ขอคนที่สะดวกออกค่าส่งเองนะครับ ไก่ทุกตัวมูลค่าสูงนะครับ ผมไม่สามารถแบกรับภาระทางการจัดส่งให้นะครับ ใครอยู่อุดรมารับเองได้นะครับ ไก่พร้อมส่งผมจะนัดเข้ามารับ เดี๋ยวผมจะโทรหาเองนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มาบอกข่าวนะครับ ใครที่อยากได้สายเลือดดีๆนะครับ ไม่มีนายทุนคนไหนสนับสนุนให้ผมนะครับ คือผมทำเองทั้งหมดนะครับ วันเกิดผมผมอยากแจกนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานะ ใครที่ดูอยู่ก็ร่วมร่วมสนุกกันได้นะครับ ขอแค่คุณออกค่าส่งเองได้ ไก่พร้อมส่งผมออก ผม ผมจะส่งให้ทันทีนะครับ ผมจะติดต่อไปนะครับ สำหรับลูกค้าเก่านะครับ นี่มีสิทธิ์จับฉลากแน่นอน แล้วก็ใครที่อยากได้ลูกไก่อายุดีนะครับ อายุประมาณสักเจ็ดเดือนขึ้น พร้อมทำตัวไปเลี้ยงชนนะครับ ตอนนี้ก็มีน้อยนะครับ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เพาะไปเยอะ แต่รอชุด ชุดจับฉลากจะเป็นชุดแรกนะครับ ที่ผมกำลังเพาะนะครับ ไม่สามารถให้รู้พ่อไก่ได้นะครับ เพราะว่า YouTube แทบจะปิดกั้นนะครับ หรือว่ามีคนรายงานเมื่อเห็นหน้าไก่นะครับ ใครติดตามผมผมก็ขอบคุณนะครับ เข้ามาเล่นกิจกรรมกันเยอะๆนะครับ วันที่ วันที่ห้านะครับ ผมจับฉลากผมจะถ่ายคลิปลงให้อีกรอบนะครับ ใครได้ ใครได้รางวัลผมก็ดีใจด้วยนะครับ แต่ขอคนที่สนใจจริงๆนะครับ อยากเลี้ยงไก่จริงๆนะครับ ไก่ชุดนี้สามารถตั้งเหล่าตัวเองได้นะครับ ผมลองมาแล้วนะครับว่า สายที่เอาเข้ามาทำนะครับ มันใช้ได้ทุกตัวนะครับ โอกาสใช้ได้แทบจะทุกตัวนะครับ เมื่อวานนี้ก็ไปชนไก่เราใหม่นะครับ ใหม่ตี ตีพม่าครับ ตีพม่า หน้าไม่ หน้าไม่เจ็บมากนะครับ แต่พม่าเขาจิกหลังครับ แต่เราก็เอาอยู่นะครับ ก็ตามประสบการณ์นะครับ ไก่เราใหม่นะครับ ก็ได้ ได้งานกันไปนะครับสี่ยก ไก่ผมทำนวมมาแค่ สิบวันนะครับ ก็ขึ้นไปออกชนสี่ยกนะครับ สงสัยจะเจอหมามืดด้วยนะครับ ไก่เขาลูกไทยครับพม่า แต่เราไม่เปิดช่องให้เขาตีนะครับ กันไว้ทุกทางนะครับ กันดันทุกทางนะครับ ไก่ผมกัดไม่เยอะนะครับ แต่กัดทีตีแน่นอนนะครับ ไม่ใช่ไก่กัดพร่ำเพรื่อนะครับ แล้วก็ไม่เล่นเชิงเยอะนะครับ ก้มหัวมาตีหัวนะครับ หันหลังมาตีหลังนะครับ แข้งลึกแข้งถึงนะครับ ถ้าไม่ใช่ลูกถ่ายออกแน่นอนนะครับ ออกตั้งแต่ยกสองนะครับ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้คุยนะครับ คือไก่ มันมีคนเห็นจริงๆนะครับ มันมี มันมีคนเห็นเยอะนะครับ ไก่เมื่อวานนี้ เล่นลอง เล่นลอง เล่นต่อกันเยอะนะครับ ส่วนตัวผม ผมก็เล่นได้เท่าที่ผมเล่นได้นะครับ เพราะว่าผม ทั้งเพาะไก่ทั้งอะไรนะครับ ผมไม่มีเงินทุนถึงขนาดไปเล่นไก่อย่างเดียวนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ไปก่อนนะครับ ใครสนใจจริงๆนะครับ ขอคนที่อยากเลี้ยงจริงๆนะครับ คนที่อยาก อยากทำสายอยากอะไร ถ้าคุณมีสายพันธุ์ที่คุณเพาะไว้อยู่แล้วนะครับ เป็นก๋อยเป็นง่อนนะครับ คุณเอา ชุดของผมไปผสมใส่ได้นะครับ ชุดลูกไก่ที่ผมแจกนะครับ เป็นสามเดือน คุณเอาไปเพาะ คุณเอาไปทิ้งไว้อีกประมาณสี่เดือน คุณก็เริ่มได้ลูกไก่นะครับ ผมจะให้ผู้เมียหนึ่งคู่นะครับ แต่เป็นจำนวนสองรางวัลนะครับ อย่าพลาดนะครับ อย่าพลาดนะครับ สำหรับวัยรุ่นหรือว่าคนรุ่นใหม่ที่อยากทำนะครับ ลองลองดูนะครับ ชุดนี้ไม่เสียเวลานะครับ เผลอๆเอาไปได้ขายต่อด้วยนะครับ ค่าส่งออกเองครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ